ดรูอิดแห่งสถานีโซล
ช่วงนี้มีเว็บตูนแนวแฟนตาซีสนุกๆมาให้อ่านกันเยอะเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เนี่ยทางทีมงานขอแนะนำเรื่องดรูอิดแห่งสถานีโซลค่ะ
พระเอกของเรานะคะ ชื่อว่าพักซูโฮ เขากลับมายังโลกหลังจากที่ตกไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งเป็นเวลานับพันปีเลยค่ะ
แต่พอเขากลับมาเนี่ยก็ได้รู้ว่าโลกที่เขาเคยอาศัยอยู่เนี่ยได้กลายเป็นสนามรบตั้งแต่มี monster ปรากฏตัวจากอีกโลกหนึ่งค่ะ
พักซูโฮนะคะ ที่ได้ฝึกฝนวิชาในการเอาตัวรอดจากป่าอันโหดร้ายมาเป็นเวลานาน
ครั้งนี้เขากลับมายังโลกใบนี้เพื่อที่จะต่อสู้และพิชิตโลกค่ะ
ในโลกใบนั้นนะคะ เขาได้นามว่าเป็นราชาแห่งสัตว์ค่ะ
แต่ในโลกใบนี้มันไม่ง่ายเลยนะที่จะต้องต่อสู้เพื่อพิชิตโลก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ต้องติดตามอ่านต่อในเรื่องดรูอิดแห่งสถานีโซลที่ LINE WEBTOON อัปเดตทุกๆวันพุธนะคะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ